สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้ามาแนะนำ วิธีการถักตัวพวงดอกไม้แบบนี้นะคะ ลักษณะการถักเหมือนตัวพวงมะลิทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าป้าต้องการให้เห็นดอกชัดเจนมากขึ้น ป้าก็เลยจะไม่ได้ถักทุกหลัก ป้าจะถักหลักเว้นแถวเว้นแถว แถวหนึ่งก็จะถักแค่3ดอก เหมือนแพทเทิร์นที่ป้าเขียนให้ไปแบบนี้นะคะ เนี่ย ลักษณะคือเนี่ย ทำ6ห่วง แต่ว่าถักห่วงเว้นห่วงนี้นะคะ แถวหนึ่งก็จะได้3ดอก แต่พอมาแถวที่2เนี่ย ป้าไม่ถัก ป้าก็จะทำโซ่3แล้วก็ x ไปทุกหลักเหมือนเดิม แล้วก็มาแถวที่3ป้าก็จะขึ้น แต่ขึ้นดอก แต่ว่าการทำเนี่ยคือจะให้อยู่สับวาง ให้อยู่สับวางกันนี้นะคะ อาจจะงงสำหรับบางท่านนะคะ แต่มันก็เหมือนเดิมแล้วค่ะ ป้าจะถัก ป้าจะแนะนำ2แบบนะ แบบนี้สำหรับมันก็ง่ายหน่อยไม่งง คือถักทุกแถว เพียงแต่ว่าสลับ 1เว้น1ข้ามไป แต่อันนี้ป้าจะ แถวหนึ่งป้าจะทำ3ดอก แถวหนึ่งไม่ทำ แถวหนึ่งก็จะทำ แต่เป็นการสับวางกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อธิบายอาจจะงงนะคะ ป้าอาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจนะ เดี๋ยวตอนเริ่มต้นป้าทำสีนี้ให้ดูนะคะ เป็นไหมพรมนะ สีเนี้ยเป็นไหมพรม ไหมพรมของ สหศิลป์สามพาย นี่นะคะ เบอร์นี้นะ ส่วนตัวที่ป้ากำลังถักอยู่คือสีเขียวเป็นไหม soft touch นะคะ ได้ถัก soft touch แต่เดี๋ยวจะลองสีนี้ให้ดูด้วย แต่นี้ป้ากำลังถักสีเขียวอยู่ เดี๋ยวขึ้นต้นให้ดูนะคะ นี่นะ เดี๋ยวไหมพรมเป็นเข็ม ขึ้นที่โซ่12นะคะ ป้าขึ้นให้ดูที่โซ่12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เมื่อได้โซ่12เราก็มา C เป็นวงกลม เสร็จแล้วเราก็ X ไปสักหนึ่งครั้ง ในห่วงนี้ แล้วเราก็โซ่3เดี๋ยวอธิบายไปช้าๆนะคะ เผื่อมีมือใหม่ที่ยังไม่ ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อาจจะเพิ่งเข้ามาดูก็ได้ เพิ่งจะหัดทำก็มี โซ่3แล้วก็ x 1 2 3 โซ่3แล้วก็ x จะทำแบบนี้ทั้งหมดให้ได้ทั้งหมด6ห่วงนี้นะคะ 1 2 3เนี่ย 1 2 3 4 5 6 3ห่วงแล้ว 4 ทับปลายไหมไปด้วยนะ 5 6 6มานี่เลย จิ้มตรง ที่เรา X ไว้เนี่ย เสร็จแล้วดึงนี้ยาวหน่อยเราก็มา X ในห่วงนี้ ทำไมไม่โฟกัสล่ะคะ นี่นะ X ในห่วงนี้แล้ว เสร็จแล้วขึ้นไปโซ่6 1 2 3 4 5 6 โซ่6ผ่านหัวเข็ม2ครั้ง นับไปโซ่ที่1โซ่ที่2นี้เรามาจิ้มลงตรงโซ่ที่2เส้นเดียวพอนะคะ ดึงจิ้มไป1เส้น แล้วเราก็ปลดทีละ2เหลือไว้ปลดไม่หมดนะ ผ่านหัวเข็ม2ครั้ง ผ่านหัวเข็มอีก2ครั้ง ทำทั้งหมดทำแบบนี้3หลัก4หลักรวมทั้งโซ่ เห็นไหม1 2 3 4เสร็จแล้วเราก็รวบหมด รวบหมดแล้วก็โซ่1 2แล้วก็สอดเข็มไป3ห่วง 3ห่วงนี้ แล้วก็4ก็ทำมุมแหลม1 2 3 4โซ่4ลงมา4กับฐานตรงนี้ ทำแบบนี้ทั้งหมด4กลีบนะคะ1 2 3 4ผ่านหัวเข็ม2ครั้ง จิ้มลงที่เดิม1 2 3รวบ โซ่2สอดเข็มไป3ห่วงสุดท้ายพอ4 1 2 2 3 4 4 1 2 3 4 1ครั้ง 2ครั้ง 3ครบ4กลีบ ดอกหนึ่งป้าจะทำแค่4กลีบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จับเนี้ย แล้วเราก็จะมา x ลง1โซ่ที่เหลือนะคะ ทำ 2x เพื่อทำก้านดอกเขานะ 1 2 x โซ่หนึ่งอีกโซ่หนึ่งที่เหลือไว้นะคะ เนี่ยแล้วก็นี่เป็นห่วงของเขานะ ใครจะ x อีกสักครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าใครจะไม่ x ก็ได้ใครจะไม่ x ก็ โซ่3ไปเลยก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะ ทำหรือไม่ทำ อันนี้ป้า x นี่นะ ก็จะได้อย่างนี้1ดอก แต่ต้องหนีบนะคะหนีบถึงจะสวย เสร็จแล้วเราก็โซ่3ปกติดอกมะลิทั่วไปคือพอมาถึงตรงนี้เราก็จะถักดอกเหมือนเดิมปกติ แต่ว่า พอมาเป็นดอกไม้แบบนี้ป้าต้องการให้เขามีความห่าง ป้าก็ ช่องถัดมาเนี่ยป้าก็ไม่ถักนะป้าก็จะ x เฉยๆเนี่ยเหมือนแพทนี้นะคะที่ป้าบอกไปเนี่ย ถักไม่ถักถักไม่ถักถัก นี่นะ แล้วก็พอ x แล้วเราก็1 2 3โซ่3พอถัดมาเนี้ย เราก็จะ ถัก X เสร็จแล้วก็โซ่6 2 3 4 5 6 โซ่6ผ่านหัวเข็ม2ครั้ง นับลงไป1 2เรามาซีตรงโซ่ที่2เส้นเดียว ทำกลีบ แบบนี้ ที่แนะนำไป ก็จะได้ทั้งหมด3ดอกนะคะ3ดอกในแถวแรกนะ ก็จะได้3ดอกในแถวแรก นี่นะคะนี่ ต้องหนีบนะคะไม่หนีบไม่สวยนะ อันนี้ดอกสุดท้ายดอกที่3พอได้ดอกที่3แล้วใช่ไหม มันก็จะมาจบพอดี เสร็จแล้วเนี่ย วิธีอีกวิธีที่มันง่ายๆง่ายกว่าวิธีที่ป้าให้แพทไปนะคะ เดี๋ยวนะผ้าปูโตะ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่า ให้เรา1 2 3อันนี้จะให้จบแถวก่อนนะ อันนี้ไม่ถักนะคะแล้วก็ นี่ไป อันนี้คือจบ1แถวแล้วนะคะต้องมาตรงนี้อีกหนึ่งหลักนะถึงจะเป็นการจบ1แถวนะ นี่พอเราจะขึ้น ดอกถัดไปเนี่ยแถวถัดไปเนี่ย ถ้าใครกลัวงงนะกลัวงงแบบที่ป้าสอนไปนี่นะ ก็ให้1 2 3แล้วเราก็มา x ตรงนี้ x ระหว่างกลีบเนี้ย ให้ขึ้นดอกไปเลยนะคะ ให้ขึ้นดอกไปเลย ดอกเขาก็จะมีความหนาขึ้นมา ชั้นของดอกเขาก็จะ หนาขึ้นมาอีก แบบนี้ไม่งง แค่ สลับแค่จะงงตอนขึ้นต้นพอจบ กลีบสุดท้ายพอจบดอกสุดท้ายโซ่3มา x อีก1ช่องก่อน แล้วพออันนี้เราก็โซ่3แล้วก็ข้ามดอกนี้มา แล้วก็มาขึ้นดอก เสร็จ อันนี้พอช่องถัดมานี้เราก็ไม่ถักนะ เราก็มาถักถัดมามันก็จะเยื้องเยื้องกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่แบบนี้ ป้าต้องการความห่างของดอกเขามากขึ้น แถวที่2เนี่ยป้าจะไม่ถักเลยนะ แต่มันจะงง ตอนจะขึ้นดอกเนี่ย ป้าก็จะมีมาร์ค ไว้ว่าอันนี้คือดอกแรก ดอกแรกที่เราทำ ดอกแรกที่เราขึ้นไปดอกแรกเลย อันนี้ดอกสุดท้ายอันนี้ดอกแรกที่เราทำขึ้นไป แล้วก็แถวที่2เนี่ยเราจะ โซ่3อย่างเดียว โซ่3แล้วก็ x 1 2 3ข้ามไป แล้วก็ x 1 2 3 x ทุกช่องนะคะเนี่ยมันจะงงตรงที่เราจะ x แล้วเราจะไปขึ้นแถวใหม่นี่แหละตอน ใหม่ๆมันก็จะงงหน่อย1 2 3กล้องมันโฟกัส1 2 3นี่ ตรงนี้เรายัง x อยู่นะ เพราะว่าเราต้องการทำดอกให้เขาสลับกันนะคะเนี่ย เราก็ตรงนี้เราจะยังไม่ขึ้นดอกนะ เราก็ x ไปก่อน เสร็จแล้ว1 2 3นี่คือจบแถวแล้วนะคะนี่คือดอกเริ่มต้นใช่ไหมที่เราจบ แถวที่2เราจบมาแล้วไปจะขึ้นแถวที่3มันก็จะสับบ่างกันพอดีเห็นไหมเนี่ย มันก็จะมีสับบ่างระหว่างดอกพอดี ดอกที่1ดอกที่2เนี่ยนี่ตรงกลาง เราก็จะขึ้นดอกตรงนี้ ขึ้นดอกไป 2 3 4 4 5 6เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวป้าจะ x ตรงนี้ให้ดูนะคะสมมติว่ามันครบ4กลีบแล้วนะ อันนี้เหลือ1โซ่ที่เราเหลือไว้ใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็จะ x 2x เพื่อให้เขาดูเหมือนมีกลีบดอกมากขึ้น แล้วนี่ป้าก็จะมา x ตรงช่องนี้อีก 1x ใครจะไม่ x ก็ได้ใครจะขึ้นโซ่3ไปเลยก็ได้นะแล้วก็1 2 3ถัดมาอันนี้ถักต่อมาเราก็ไม่ถักนะคะเนี่ย ตรงที่ไม่ถักเนี่ยเราไหมเราจะสังเกตการสังเกตง่ายๆคือ ถ้ามันช่องที่มันตรงกับดอกเนี้ยเราจะไม่ถัก แล้วเราก็จะมา1 2 3มาถักช่องถัดมาเนี่ยอยู่ระหว่างกันเนี่ย เราก็จะขึ้นดอก ขึ้นดอกไปนะคะแบบนี้นะ พอเข้าใจไหมคะมันก็จะเป็นสับหว่างอย่างนี้เนี่ย แถวนี้ถักเสร็จแล้วแถวต่อไปก็ไม่ถัก สลับกันอย่างนี้นะคะ มันจะงงแต่ถ้า หลักการสังเกตง่ายๆก็คือ พอแถวแรกเราถักไปแถวที่2เราไม่ถักใช่ไหมคะ แล้วพอแถวที่3เราจะถักเนี่ย เมื่อไหร่ที่มัน เราเอ็กลงตรงช่องแล้วมันตรงกับดอกเนี้ย แสดงว่าตรงนั้นเราไม่ถักเราจะมาถักช่องถัดไป โอเคนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเรานำไปหนีบ ดอกเขาก็จะมีความห่างเห็นตัวดอกชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าใคร ถักแบบนี้แล้วมันงงก็ ถักแบบที่ป้าแนะนำตอนแรกคือ ช่องเว้นช่องทุกแถวเลย อย่าง เดี๋ยวนะ ถ้าใครกลัวงงนะ ก็ให้ถักแบบนี้ ถักแบบนี้มันก็เริ่มต้นมันก็จะเหมือนกันนะคะคือ1 2 3 4 5 6นะ ถักอันนี้ไม่ถักถัก นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม พอแถวต่อไป แถวต่อไป มันจบมาตรงนี้มันก็จะถักอย่างนี้ อันนี้ไม่ถัก มันก็จะมาถักตรงนี้ ตรงนี้ไม่ถักมันก็จะมาถักตรงนี้มันก็จะเยื้องขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ โอเคนะคะป้าแนะนำอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะ นี่อันนี้ โอเคนะคะ ค่ะ สวัสดีจ้า